สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุโป่งนกนะครับ และผมก็อยู่กับ
ค่ะ
พี่แพรนะครับพี่แพรครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปของพระธาตุเนี่ยฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
คือจริงๆหลวงพ่อนะคะท่านเริ่มจะสร้างองค์พระธาตุเมื่อปี 2548 นะคะโดยการท่านได้ ไปขอที่จากราชพัสดุนะคะ537 ไร่ 9 ตารางวา ก็เป็น3ภูเขาใน1ภูเขาก็จะมีอุโบสถดินของสมเด็จพระญาณสังวรโดยโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9 แล้วก็ท่านก็มาสร้างตรงนี้เมื่อปี 2548 ดำริของท่านที่มีดำริออกมาก็คือ
อืม
ท่านต้องการที่จะสร้างเสนาสนะพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดเขาไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชา ให้กับพระพุทธศาสนาให้รู้ว่าที่นี่วัดพระธาตุโป่งนกซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาโป่งนกนะคะ
ครับ ครับ
จังหวัดกาญจนบุรียังมีความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาโดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ครับ
จากสมเด็จพระญาณสังวรมาบรรจุที่นี่ค่ะ
องค์ก่อนใช่ไหมฮะครับ
ใช่ค่ะองค์กรสมเด็จพระญาณสังวรองค์กรนะคะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ท่านได้ทุ่มแรงกายแรงใจสร้าง มาระยะหนึ่งนะคะ
ครับ
อยู่บนยอดเขาซึ่ง พอมาถึงปี 2554 ท่านได้เล็งเห็นว่าตัวฐานพระธาตุเนี่ยเกิดการทรุดนะคะดินเกิดการสไลด์ดินภูเขาสไลด์ทำให้ตัวพื้นกระเบื้องนะคะและตัวองค์พระธาตุมีรอยร้าว
อ๋อ
เมื่อมีรอยร้าวท่านก็เลยดำริมาว่าในขณะที่ท่าน ยัง ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดแล้วก็เป็นผู้บุกเบิกที่เนี่ยท่านต้องการที่จะให้ลูกหลานเนี่ยได้กราบไหว้ชั่วอายุคน
ครับ
ท่านก็เกรงว่าถ้าทรุดไปแล้วองค์พระธาตุชำรุด ท่านก็เลยดำริว่าให้สร้างฐานรอบฐานไอ้ภูเขาเพื่อ
อ๋อ กันดินสไลด์ใช่ไหมฮะ
ค่ะกันดินสไลด์รักษาความมั่นคงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีจะอยู่รอย เปลือกโลกเคลื่อนตัว
โอ้ครับ
จุดสีแดง ซึ่งตรงนี้จะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางมาจากระนองนะคะท่านเล็งเห็นแล้วว่าความอันตรายมันจะเกิด
อืม ครับ
ท่านก็เลยได้ดำริทำแล้วท่านสร้างตั้งแต่ปีที่นี่สร้างตั้งแต่ปี
อืม
2564 นะคะ สร้างมาจนตอนนี้
ครับ
80% แล้วในขณะที่ท่านสร้างอยู่ท่านมีโรคประจำตัว
อ๋อ
เส้นเลือดในสมองตีบนะคะแล้วในขณะที่ท่านสร้างที่เนี่ยต้องใช้งบประมาณ หลายล้านนะคะเพราะสร้างอยู่บนภูเขา
อืม ครับ
ท่านก็มีความวิตกกังวล หลายๆสิ่งหลายอย่างในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
จนเกิดเหตุให้ท่านเขาเรียกว่า หมดสติไปหลายครั้งในความกังวลนะคะท่านน็อกไปหลายครั้ง
อื ม ครับ
แล้วครั้งล่าสุดก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านล้มนะคะขึ้นเดินขึ้นมาตรวจื
อ ม
ดูงานที่นายช่างทำ
ครับ
แล้วด้วยความที่ท่านสูงอายุท่านอายุ 88 นะคะ
ครับ
ท่านก็ กำลังขาไม่ดีท่านก็เกิดการเขาเรียกว่าขาหมดกำลังแล้วก็ล้มลงขาอ่อนแรงล้มลงก็ทำให้
อ๋อขาอ่อนแรงครับ
เขาเรียกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน
อื
เมื่อกระดูกเคลื่อนปุ๊บทาง
ม
ลูกศิษย์นะคะทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็ทำการดูแลท่านอยู่3
ครับ
เดือนก็ท่านก็มาป่วยเป็น ปอดอักเสบ พอปอดอักเสบก็ไปที่โรงพยาบาลให้ยาแล้วสุดท้ายของท้ายที่สุดก็คือท่านก็มรณภาพวันที่
อืม
19 พฤศจิกายน
อืม
2566 ด้วยสิ่งที่ท่าน
อ๋อ
ทราบว่าตัวท่านเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็อายุเยอะด้วยท่านก็อธิษฐานจิตไว้ว่า
อืม
ท่านเป็นห่วงที่นี่มาก ท่านอยากจะทำ เขาเรียกว่าก่อสร้างหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะได้ปัจจัยเข้ามา
อื
ให้สามารถทำงานที่ท่านเป็นห่วงเนี่ยให้แล้วเสร็จ
ม ครับ
จุดประสงค์ของท่านก็คือท่านอยากจะให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้กราบสักการะองค์พระธาตุ
ครับ
เพื่อให้องค์พระธาตุอยู่กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
ครับ
ท่านพยายามอธิษฐานจิตขอให้ท่านได้มีโอกาสได้อยู่สร้างจนสำเร็จแต่สุดท้ายเวลาของท่านก็ถึงเวลา
ถึงเวลานะครับ
ที่ท่านต้องละไปเมื่อท่านละไปเราในฐานะลูกศิษย์นะคะและคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ยังคงรักษา ต่อยอดให้กับท่านอยู่เห็นความตั้งใจเห็นสิ่งที่ท่านปรารถนาที่จะให้ที่นี่เป็นดินแดนพุทธภูมิ
ครับ อืม
หลายๆครั้งที่ท่านพูดเสมอและท่านก็จะมีความสุขแล้วก็ท่านก็จะมีความปิติในองค์พระธาตุมากว่าที่นี่จะเป็นดินแดนแห่งพุทธภูมิในอนาคต
อื
จะต้องเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา
ม ครับ
สิ่งที่ท่านเน้นมาจะไม่มีพุทธพาณิชย์ไม่มีเครื่องรางของขลังปลุกเสก
อืม ใช
ท่าน่เน้นหลักคำสอนของสมเด็จพุทธองค์
ก็คือการเจริญสตินั่นเองสติปัฏฐานสี่นะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะหลวงพ่อเองท่านจะ ปฏิบัติ
ครับเป็นพระปฏิบัติ
เวลาของท่านท่านจะจำวัดในช่วงกลางคืนเนี่ยไม่เกิน4 ชั่วโมง
ครับ
ที่เหลือท่านจะนั่งปฏิบัติฉะนั้นเราฐานะที่ลูกศิษย์และ ลูกๆที่อยู่ดูแลสารงานต่อเนี่ย ทุกคนจะทราบว่าท่านทุ่มแรงกายแรงใจให้กับที่นี่มาก
ครับ
แล้วท่านจะสอนเราใน หลักคำสอนพุทธองค์ไม่ให้นอกเหนือไปกว่านี้ให้อยู่ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันให้สร้างในสิ่งที่เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองใน การ จริยวัตรที่งดงามตามสมเด็จพุทธองค์สอน
อืม ครับ
ไม่ให้ไปเจริญในเรื่องอื่น
ก็คือ
ท่านเน้นมากค่ะ
เน้นรักษากายรักษาใจนะครับแต่ว่าไอ้พวกสถานที่ต่างๆหรือว่าเจดีย์หรือว่าไอ้ที่เป็นของวัดนะครับก็ต้อง
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
มันมีการทดสอบว่าต้อง
ใช่ค่ะใช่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 ค่ะฉะนั้นเราฐานะอีกฐานะหนึ่งก็คือเราผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ดูแลปกป้องรักษาเหมือนเดิมนะครับ ครับ
ชาวพุทธเราน้อมรับด้วยความนอบน้อม
ครับ
ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราชาวพุทธสมควรจะปกป้องและรักษาและเสริมส่งให้กับลูกๆหลานๆรุ่นต่อไปตามปรารถนาที่หลวงพ่อท่านตั้งปณิธานไว้ว่า
อืม
พระธาตุจะอยู่
คู่กับประเทศไทยคู่กับพระศาสนา
คู่กับประเทศไทยและคู่กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
ครับ ครับ
ฉะนั้นนี่คือวัดพระธาตุโป่งนกซึ่งอยู่บนยอดเขาอยู่บนกลางธรรมชาติท่านไม่เน้นให้สร้าง สิ่งใดที่เป็นเจริญในเรื่องวัตถุในเรื่องของความสะดวกสบายแต่ท่านเน้น
อ๋อคือพูดง่ายๆ
ค่ะ
ท่านเน้นให้แต่ละคนสร้างพระภายในนั่นเองนะฮะแต่พระภายนอกก็มีบ้างมันจำเป็นแต่ภายในต้องมีไว้ก่อนสิ้นลมนะ
ใช่ค่ะถูกค่ะ ใช่ใช่ ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ที่นี่พี่แพรครับข้างล่างเรายังมีสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ ทีนี้
ข้างล่างก็จะมีค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับที่จะมาที่วัดพระธาตุโป่งนกสามารถเห็นได้ไกลไปถึง 6-7 กิโลเลยนะครับและข้างล่างนั้นก็จะมีสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งหญิงผู้ชายมีหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ มีอะไรจะฝากอะไรไหมครับ
ที่นี่ ก็ที่อยากจะฝากนะคะวัดพระธาตุโป่งนกเป็นหนึ่งสถานที่ที่ได้เน้นในเรื่องของการเจริญภาวนาในรอยของพุทธองค์อย่างแท้จริงตามหลักคำสอนของพุทธองค์ตามหลักคำสอนและปณิธานของหลวงพ่อที่ตั้งไว้ว่าลูกๆทุกคน สิ่งที่เราเกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีความบังเอิญทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราเจอกันคือบุญสัมพันธ์
ครับ
วันนี้เราเจอกันก็คือบุญสัมพันธ์ท่านเน้นให้ลูกๆได้เจริญรุ่งเรืองในสายของการปฏิบัติในสายของการภาวนา
ครับ
ให้นำหลักคำสอนของพุทธองค์ไปใช้ในชีวิตจริงได้ ตามเหตุและผลอันสมควร
ครับ
ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ
ทีนี้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับทางโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ทางสื่อไหนแล้วแต่นะครับก็สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา
ค่ะ
ตามบัญชีข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ